เออคนเดินแต่ว่ามาหลาย อะไร
คนป่วยในรถเนี่ย เห็นไหมคนนอนป่วยในรถเห็นไหมกระบะ เขาตายแบบนั้นคนเจ็บเลย เห็นไหมคนนอนรถเห็นไหม รถกระบะ
อืม
ว่างดี ของอะไร โรคกตัญญูหรืออะไร ก็
แต่น่าจะไม่ใช่อะไรปะไม่มีตำรวจ
ไม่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 เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวพวกคดีอะไร มัน ละมูลนิธิเดียวกันแล้วมันหลายมูลนิธิ ปอเต็กตึงป่ะ น่าเป็นปอเต็กตึงนะเห็นไหมปอเต็กตึง ไม่ยังเป็นเป็นร่วม นี่ปอเต็กตึง เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม นอนอยู่เลยไหม
อืม
คนเดียวมันมาวนอะไรมา แต่แล้วพวกเขาตามกันมาไง แล้วเพื่อนพวกนี้ดักรอกันไง เคสเดียวกันแหละแต่มันดักหลายหลายจุดไง เราปิดถนนแล้ว ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าเมืองทอง หน้าตึก ซี หนึ่ง ข้างๆธนาคารกสิกรไทย มีคนเจ็บและคนป่วยอ่ะ
เอ้ยป้ามียามตึกเราด้วย ใช่ไหม
มีแสดงว่าต้องมีคนตาย น่าจะตายหรือหลายคน เห็นไหมเตียง
ไม่คือมันทำไมเอามาหลายคันป้ามันไม่ขนาดนี้ดิถ้ามันมีแบบคนป่วยคนเจ็บมันมีคันเดียว
ก็นั่นเลย เออก็นั่นเลย เห็นไหมมีคนในรถไหม ใช่
มีคนขึ้นรถโรงพยาบาลแล้ว
อืม โอ้แสดงว่าคนเจ็บเก่า รถชนกันแน่ไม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 ่ใช่ รถชนกันตามกันมา อุบัติเหตุจากที่อื่นแล้วก็ตามกันมา
อ๋อป้านี่ไง
ก็ไง
รถ
มีรถอะไรไง นี่ไง
ใช่
เป็นรถเนี่ย
เหมือนเขาชน
ก็นั่นแหละรถชน รถชนกันมาแล้วขนมาจากที่อื่น แล้วก็เลยแจ้งด่วน อาจจะเป็นรถติดก็ได้วันจันทร์ไงช่วงช่วงเวลารถติด แล้วก็เลยหาเรื่อง
เขาชนร้านอะไรวะป้า
เออ
มีไข่ด้วยอะ
ไหน
เนี่ย ใช่ไหม
ไม่ใช่ให้มันจอดดีกว่า
อ๋อ
อืม แต่คนอยู่บนรถกระบะดูว่ากี่คนอ่ะ คนเดียว อืม
เอ้าทุบเตียงอยู่
อืม อืม คงแย่งลูกค้ากันเองไง ปอเต็กตึงมันอาจจะมีสองมูลนิธิก็ได้ไหมเป็นอย่างเงี้ยแต่ก่อนร่วมกับปอเต็กตึงก็แย่งกันไง เขตกูเขตกูเขตใครเขตมันอย่างเงี้ย ใช่ไหม น่าจะเป็นคนคนละชุดกันไง มูลนิธิอ่ะ
เขากำลังจะสำรวจ งง
ไม่เข้าใจเนี่ย เนี่ยมีขา
อืม
ผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงนะ ผู้หญิง ผู้หญิงเก่งอะเพื่อน ผู้หญิง
เหมือนเป็นคนแก่
เออ เห็นไหม
น่าจะป่วย
ถ้ามันต้องมาหลายคันเนี่ย โอ้ยายยายแก่ละยายป้า อารมณ์มัน ต้องไปขวางกันเลย ผู้หญิงนะ
อืม
ป้านะ ป้าละ บวมเลยโอ้หน้าบวมเลย นี่ มันจะมานั่งเยอะอะไรเนี่ย อืม เดินหน่อย เออ ได้ตังค์มาให้หลายพัน
คืออะไรอ่ะคือเหมือนอันนี้เขาพาไปไม่ได้แล้วเหรอรถกระบะ
อืม ก็งง ไม่เข้าใจไหม มันต้องมีการปั๊มหัวใจเป็นเครื่องอะไรเครื่องออกซิเจนออกซิเจนช่วยไง กระบะคงไม่ทันคิดว่ารถก็ไม่ติดนะวันนี้ อืม แสดงว่าคนป่วยอยู่เมืองทองเนี่ยจวนใช่ไหม
อืม
คนป่วยอยู่เมืองทองเนี่ยแล้วรถรถไอ้ฉุกเฉินพอดีมันอยู่เขตนี้พอดีมันวิ่งมันวิ่งมาพร้อมกันพอดี
เนี่ยโต๊ะอันนี้มันไม่มีนะ
มันวิ่งมาพร้อมกันพอดีแสดงรถเขา
เนี่ยโต๊ะอันนี้มันไม่มีนะ
มีก็จอดอยู่นั่นแหละ
เนาะ
ซึ่งเขาก็ยังให้หมาอย่างนี้ รถที่ที่สมัยแต่ก่อน ตอนที่ขายสการที่ยามก็ไม่ให้ขายเลยไงมาจอดทิ้งไว้เลยตรงเนี้ย แต่ก่อนมันเข็นขายตรงนั้นแหละ กลางถนน ก็ไม่รู้มีอะไรเกิดขึ้นแต่รู้ตอนเมื่อกี้เห็นคนป่วยหนึ่งคน แต่ทำไมรถฉุกเฉินเยอะเหลือเกิน ที่เมืองทองธานี อันจันทร์ที่ยี่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเหตุฉุกเฉิน มีคนป่วย จากมูลนิธิ ปอเต็กตึงมารับไปแล้ว ตอนนี้อยู่บนรถฉุกเฉิน Emergency